ส่วนมากจะยอมรับคนยากนะฮะแต่ถ้าน้าหมูนี่เขาการันตี3คนนี้สุดยอดชัดเจนจริงนะอ่ะเราย้อนกลับมานี่ที่เราคุยกันก็คือว่าลงรถจากสงขลามีผู้บัญชาการเรือนจำจากเรือนจำใกล้เคียงอ่ะมารอรับน้าหมู
ใช่ ใช่
พอรู้ว่าน้าหมูไปถูกไหมฮะ
ใช่
แต่คือสภาพไปเนี่ยกลิ่นละมุดถึงเลย
โอ้โหสเลกันไปเลยอ่ะ
เต็มที่เลยเพียบเลย
เต็มที่เขาบอกตรวจเยี่ยวไม่ต้องตรวจลองมีหมดทุกคนน่ะ
บอกอย่างนี้เลยใช่ไหม
บอกอย่างนี้เลย แล้วโทรศัพท์มีมากี่เครื่องบอกมีมา4 เครื่องขอใช้เป็นงานส่วนตัวห้ามยึดแล้วในแดนมีกี่คนเอาออกไปให้หมดเดี๋ยวพวกผมอยู่กันเอง
พูดอย่างนี้เลยเหรอนั่นวันแรกคือเรือนจำ
วันแรก
ต่างแดนนั้นนะ
ใช่ก็เข้าไปถึงสงขลาแดดก็ร้อนเช้ามาเคารพธงชาติแดดก็ร้อนจะรอนับยอดอะไรอีกไม่รู้น้าก็ลุกขึ้นยืนเลยบอกเลิกแถวก็เลิกกันหมดเลย800
ครับ
กว่าคน
เจ้าหน้าที่ไม่งงเหรอ
ก็งงก็งงไปเดจะเอายังไงกับเราอ่ะแล้วก็เหลือผู้ต้องขังพื้นที่ไว้ ต